โมดูลเก้าจะเป็นการเชื่อมโยงหรือการลิงก์นั่นเองนะคะ ปกติในหน้าเว็บเพจ นะคะ ตัวอย่างของเราจะเป็น บทเรียนออนไลน์ ซึ่งประกอบไปด้วยเมนูต่างๆ ในการคลิกเมนูของเราหนึ่งครั้ง ก็คือการคลิกไปที่หน้าเว็บเพจนั้นๆนะคะ เราจะมาดูว่าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงหรือลิงก์ไป จากข้อความไปยังหน้าเว็บเพจ รูปภาพไปยังหน้าเว็บเพจยังไงนะคะ วิธีทำก็คือ อ่ะตอนนี้เราจะ มาเช็คว่าเรามีเว็บเพจอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างจะทำการ เพิ่มข้อความนะคะ ในหน่วยที่หนึ่ง นะคะ ในหน่วยที่หนึ่งจะประกอบไปด้วย ถ้าเราคลิกหน่วยที่หนึ่ง นะคะ ใบความรู้หน่วยที่หนึ่ง ในหน่วยที่หนึ่งจะมีข้อความว่าจุดประสงค์การเรียนรู้หน่วยที่หนึ่ง มีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แล้วก็มีใบความรู้ อันนี้ก็คือเราพิมพ์ ถ้าเราคลิกปุ่มนี้ มันจะต้องวิ่งไปที่เพจที่ชื่อว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีเมนูย่อยสามตัวนี้นะคะ สร้างเมนูย่อยไว้ในหน่วยที่หนึ่งก็จะมี แบบทดสอบจุดประสงค์ใบความรู้ แล้วเราก็จะมาทำการ เชื่อมโยงนะคะ วิธีทำก็คือให้เรา ทำการคุมนะคะ คุมข้อความที่ต้องการเชื่อมโยงแล้วมันจะมีสัญลักษณ์แทรกลิงก์ คลิกแทรกลิงก์ตรงนี้ จุดประสงค์ของเรื่องที่หนึ่งเราก็จะต้องเลื่อนมันจะแสดงชื่อเว็บเพจขึ้นมานะคะ จุดประสงค์หน่วยที่หนึ่ง อันนี้เราก็ apply เสร็จแล้วหนึ่งจุด จุดต่อไปแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ คุม แล้วก็แทรก insert link แล้วเราก็เลื่อนหา นี่จะเป็นรายชื่อเว็บเพจที่เราสร้างมีที่สร้างไว้แล้วนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียน อ่า อันนี้หน่วยที่หนึ่ง แล้วก็เลือก apply ก็เป็นการ แทรกการเชื่อมโยง ขอดูผลแสดงผลตรงนี้นะคะ เวลาเราคลิกจุดประสงค์ มันก็จะวิ่งมาที่หน้าเว็บเพจจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เรากลับไปหน่วยที่หนึ่งที่เดิม แบบทดสอบก่อนเรียน ก็จะวิ่งมาที่หน้า เว็บเพจแบบทดสอบก่อนเรียน การเชื่อมโยงระหว่างเว็บเพจเราสามารถที่จะออกแบบนะคะ ว่าเราควรจะเอาเข้าไปไว้ในเมนูไหนเมนูไหนเพิ่มเติม นอกจากที่เราจะมาคลิกลิงก์จากเมนูหลัก นะคะ เมนูหลักและเมนูย่อย เราสามารถที่จะมาเพิ่มว่าเพิ่มข้อความแล้วทำการแทรกลิงก์ให้มันวิ่งไปตามหน้าเว็บเพจที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงหรือการลิงก์แบบที่หนึ่ง คือข้อความไปเว็บเพจ